หากเธอก็ รู้สึกดีๆแต่เธอก็แค่ ที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่า ก็พอ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อาย เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ คุณเอมี่กลิ่นประทุมครับ มาหาผัวเหรอลูก
คุณ
ว่า
ฉันรถติดมาก
อ่าฮะ
ฉันสลัดรถทิ้งไปเลยแล้วฉันก็นั่งมอเตอร์ไซค์มาแล้วฉันก็วิ่งมา
อือฮึ อืม อืม
แล้วเธอก็ร้องเพลงแล้วเธอจะเดินทางนู้นอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
ฉันก็มุดอยู่ที่พื้น
แล้วมุดทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวเธอเห็นไง เซอร์ไพรส์ไหมเนี่ย
เซอร์ไพรส์ผัว ไม่รู้จริงๆอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะไม่รู้จริงไม่รู้จริง
ก็ไม่รู้ไงเซอร์ไพรส์ไหม
จริงๆมาที่ SLC นี้จะมาหาผัวหรือมาหาหมอ
มาหาผัวสิ
อ๋อ
ได้ยินนะว่าบอกว่า ถ้าทำหน้าแล้วดื่มแอลกอฮอล์ได้หรือเปล่า
เฮ้ย คุณทันเหรอเนี่ย
ฉันมีสายรายงานมาค่ะ
พี่ด้าชอเขาทัน
โอ้ยไม่ได้วันนี้
ทำด้วย เอมมี่ให้กี่ดื่มคะเอมมี่ให้กี่ดื่ม
ไม่ค่ะฉันต้องซื้อดื่มอื่นค่ะแบบให้คนอื่นค่ะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ค่ะไม่ซื้อดื่มผัวซื้อดื่มผู้ชายคนอื่น เป็นความภาคภูมิใจในตัวเมียมาก
ไม่แต่วันนั้นจะซื้อแต่ว่าคุณอ่ะเป็นคนพูดเองว่าไม่เอาคนนี้ไม่เอาคนนี้คุณเป็นคนพูดเองเขาจริง
แบบใครเสียงเอาคืออะไรฮะ เอาคืออะไรฮะ
เขาชอบพูดเอาความดีเข้าตัว
คุณจะอยู่กับเราไปตลอดเลยไหม
อยู่สิฉันจะ
นี่ นี่บอกเขาเลยเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
เอาตะคอ
โอ้ดีมาก
เอาตะคอคุณหมอ
เอมมี่ดีมาก
คุณหมอสวัสดีค่ะ
ดีมากดีมาก
คุณหมอฮะ
เมื่อกี้
หลังจากที่เห็นหนังหน้าภรรยาผมแล้ว ผมไม่มีอย่างอื่นเลยจะพูดฮะเมียผมติดเหล้าจริงๆครับ
ก็เราเป็นแบบนี้จริง ๆ ครับ คือมันไม่ได้เป็นคอนเทนต์นะฮะ
หวานกันตลอดเหรอ
ที่ ไม่ได้หวานก็ตีกันแบบนี้แหละ
แต่ว่า ทำอะไรกันแบบน่ารักตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกันนะครับ เราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นสามีภรรยา เราเป็นสามีภรรยา เราเป็นเพื่อนสาวเขาก็ได้ เราก็เป็นอะไรก็ได้แล้วเราก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย ก็วันผมว่าทุกคนรู้จักเราสองคนจากรายการ เอาจริงๆผมพูดกับภรรยาผมตลอดว่าเนี่ยอยู่วงการมา 20 ปีอ่ะยังไม่ดังเท่าตีกับเมียใน YouTube เลยเอาจริงๆเพราะฉะนั้น
หรือว่าเป็นเพราะพี่เอมมี่เมา เออหรือเปล่ามันก็เลยทำให้เรา
ผมว่านางจอย
เออ
ผมว่าทุกคนก็มีความสุขกับนางไปด้วย เราก็รู้สึกเราเป็นครอบครัวด้วยกัน เราก็มีความสุข
เราก็เลยทำเขาเรียกว่าเติมเต็มความหมายให้คุณสามีตลอดเวลา
ไม่หรอกมันอาจจะเป็นแบบ ด้วยทุกวันนี้มันมีโซเชียลมากขึ้นแล้วก็แบบเราก็มีรายการที่มันทำให้เห็นว่าจริงๆเราเป็นยังไงอ่ะเมื่อก่อนอาจจะแบบเจอเราแบบทางละครหรือว่ารายการทางทีวีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นแบบรายการเรียลิตี้ของเราอ่ะเราก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นคนก็จะเห็นมุมที่มีเป็นอย่างเงี้ย
อืมอืม
มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยแบบโอเคแต่งงานแล้วเริ่มอายุมากขึ้นแล้วก็เริ่มแบบ
เออ
ไม่ค่อยสนใจอะไรแล้วเหมือนแบบก็เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากตีแต่ก็มีความหวานให้กันตลอดเวลาใช่ไหมพี่
คือตีกันโกรธกันจริงนะแต่ว่า5
เรา อ้าวเหรอ
วิ 10 วิก็หายแล้วแล้วก็ทำงานต่อได้อะไรเงี้ย
อืม
คือเราไม่เล่นเกมกันอ่ะเขาความหมายคือรู้สึกว่าไม่เสียเวลาคือโกรธกันผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าไม่รำคาญเมียหรือว่าเมียไม่รำคาญผัวคือรำคาญกันนี่แหละแต่ว่าเราไม่ได้ต้องการเอาชนะไง
เออ
มันแค่ความรู้สึกแล้วก็เราก็ express ความรู้สึกของตัวเองออกมาทั้งคู่แล้วก็รู้สึกว่าไม่ต้องมานั่งเล่นเกม
ครับ
ผู้แพ้ผู้ชนะเสียเวลาแล้วก็เราก็ไปต่ออะไรก็แค่นั้น
อันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับการใช้ชีวิตคู่ของเราเลยปะทำให้เรารักกันนานขนาดเนี้ย
ผมว่าถ้าจะ แต่ต้องบอกก่อนนะต้องดูคู่ partner คุณด้วยนะ
เออ ต้องดู
เออ
คือ
เขาเรียกว่าดีดูกัน
คนชอบถามว่า มี
เออ
นิสัยก่อน
เคล็ดลับยังไงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกเราก็ทุกวันนี้เราก็ยังเรียนรู้กันเถอะแบบมันก็ดู
ไม่รู้ อืม
day by day แบบสถานการณ์แล้วแต่อันก็คืออะไรที่แบบ
ครับ
ก็ต้องให้เกียรติกันและกัน
ใช่สำคัญสุด
แล้วก็ สนุกจ้ะก็เนี้ยแหละก็ ทุกวันนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะ
คือสำคัญคือรู้จัก partner ของคุณให้ดีแล้วก็พี่มี่ก็บอกเลยว่าการให้เกียรติกันผมว่ามันเป็นอันดับหนึ่งเลย แล้วก็ เราแค่ถามตัวเองว่าคน ไม่มีความจำเป็นที่เราต้องแสดงอีโก้กันและกันเพื่อเอาชนะคนที่เรารักไงเพราะสุดท้ายแล้วคนที่เรารักคือเป็นถ้าเขาต้องนั่งเสียใจแล้วร้องไห้อยู่อ่ะผมว่าเขาก็เป็นคนที่เรารักงั้นไม่ต้องไปแสดงอีโก้ว่าฉันถูกความคิดฉันถูกความคิดเธอผิดแล้วก็เถียงกันไปเถียงมามันไม่ได้มีประโยชน์ไม่ได้ให้ประโยชน์ใครเลยอะไรเงี้ย
แต่กว่าเขาจะเป็นแบบเนี้ยมันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆเขาเป็นอย่างนี้นะกว่าเราจะหล่อหลอมให้เขามาเป็นแบบนี้ได้เนาะ
คู่เรามี อย่างนี้ได้
<laughs> เราต้องค่อยๆแอบ
<laughs> ต้องหาคนเพื่อนร่วม
ค่อยแอบแอบสอนแบบแฟนเราอย่าให้เขารู้ตัวว่าเราสอนอ่ะเราต้องแบบ
อ๋อ ค่อยๆป้อน
ค่อยๆป้อนข้อมูลเขาไปแต่เขาก็เป็นอย่างนี้
เออมีคนมาขอคำปรึกษาบ้างไหมพี่แบบว่าเคล็ดลับการใช้ชีวิตคู่ให้ดูน่ารักแบบ
มีแต่เรา
ถาม
ให้นานขนาด
อะ
ถาม
เนี้ย
เอาจริงๆคือแบบเราไม่
ให้คำปรึกษาได้ไหมเอาจริง
ได้
ไม่ได้จริง
อะตัวอะยังบอกเลยนะตัวเราก็มันก็ไม่ใช่ว่าจะแบบโห
ๆใช่
เออ
ไม่ได้ perfect
ไม่ได้ perfect แล้วก็ที่เห็นก็ไม่ได้หวานเลยมันก็ตีกันหลังไมค์ก็ตีกันก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันไม่ว่ามันก็เป็นชีวิตคู่ที่เป็นแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็เราก็ต้องหาทางที่ถ้าเราเลือกที่จะอยู่กับคนนี้แล้วเนาะเราก็หาวิธี
อืม
ที่จะแบบตอนเราโกรธกันเราก็ยังรักกันอยู่อะไรอย่างงี้
ใช่สำคัญมาก คือผมว่าอย่าใช้ชีวิตคู่กันแบบคาดหวังนะครับ คือไม่ใช่ว่าจะไม่หวังเลยสักทีเดียวแต่ว่าอย่าพยายามทำให้ partner ของเราเป็นในแบบที่เราต้องการอย่างเดียวผมว่ามันต้องคนละครึ่งทางแล้วก็เรียนรู้กันไปผมว่าสิ่งที่มันสำคัญมากที่สุดคือการสื่อสาร คุยกันมันเป็นงานศิลปะที่มันไม่ยากแต่มันก็ไม่ง่ายคือเราต้องเรียนรู้คนของเราแล้วก็เลือกที่จะสื่อสารกัน แล้วก็อย่างงานศิลปะที่ว่าคือบางทีอารมณ์ตอนนี้เขายังไม่พร้อมก็ไม่ต้องไปพยายามแสดงอะไรเพื่อให้มันแรงไปมากกว่าเดิมงั้นก็แยกกันไปสักแป๊บนึงก็เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่อะไรเงี้ย ผมว่า เราสองคนก็ไม่ใช่กูรูการใช้ชีวิตคู่หรอกครับผมว่าทุกวันนี้เราก็ยังเรียนรู้ซึ่งกันและกันสำคัญที่สุดคือเราไม่อคติ เราไม่ได้คาดหวังให้อีกคนนึงต้องเปลี่ยนเพื่อเรา แล้วก็ที่สำคัญมากที่สุดเราต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ ก็ควรจะต้องจับมือกันไว้เสมอเหมือนตอนที่รักกันอะไรเงี้ยครับ
เคยอำกันแล้วโกรธกันไหม
ตลอดเวลา
ตลอดเวลาเลยเหรอ
ตลอดเวลาอย่างเรื่องดื่มแอลนะ
ความในใจเหรอพี่
เออเออเออ
เขาเรียกผมอะไปเข้าห้องเย็นอะไม่รู้กี่ครั้ง
เออ
แต่ถามว่าผม
ไม่คนเรามันต้องมีขอบเขตหรือว่าแบบเรารู้ว่าเราควรจะอำอะไรมันไม่ใช่จะอำได้ทุกเรื่อง แบบโอเคเราก็กลายเป็นแบบคู่ที่แบบทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะเปิดเผยมาก
แล้วที่พูดไปคือเรื่องจริงไหม
ก็เรื่องจริงแต่บางอย่างก็ไม่ต้องพูดทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ที่
อันนี้คือกำลังทะเลาะกัน
สองคนเนี้ใครเข้าห้องเย็นเยอะกว่ากัน
เขาจะเรียกผมเข้าไป
อ๋อเขาเป็นหน้าที่คนคุมห้องเลย
ตอน คือเขาก็จะโกรธใช่ไหมผมก็จะเข้าไปเหมือนมันเหมือนเด็กทำผิดที่โดนเรียกเข้าห้องปกครองอะ
เออ อยู่ในห้องลึก
แรกๆอะเราจะรู้สึกตื่นกลัว หลังๆเราจะเริ่มชินชา
แล้วหลังๆอ่ะเอ้า
ตอนเนี้ยผมไม่รู้สึกอะไรแล้ว
อ๋อโดนเข้าบ่อย
ก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วอ่ะ
เออ
ประมาณนั้นฮะ
แต่ตอนนี้พวกเราก็เป็นแบบขึ้นแท่นที่แบบว่าหลายคนที่แบบเป็นคู่รักอินฟูที่หลายคนชื่นชอบแล้วก็ติดตามเยอะมากความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณจริงๆผมว่านะคือมันเกิดจาก ความไม่ตั้งใจของเราสองคนเลยจริงๆเราแค่รู้สึกว่า เราอยากให้คนทั้งโลกเขาได้เห็นว่าภรรยาเราอ่ะเป็นคน แบบนี้แหละ ไม่งั้นไม่ไปอำผัวในรายการว่าผัวเป็นคนง่ายๆหรอกอะไรเงี้ยไม่งั้นเราอยู่ด้วยกันมาไม่ได้ขนาดนี้ผมก็แค่อยากทำแค่นั้นแล้วทุกคนก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ต้อนรับเรามาตลอดเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีแฟนๆนะครับคอยสนับสนุนเราก็คงไม่ได้มาถึงจุดนี้เลยต้องขอบคุณจริงๆครับ
ค่ะ
ซีเรียสเรื่องภาพลักษณ์ไหมคะเพราะว่าอย่างหลายๆท่านก็อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมาแฉอะไรอย่างเงี้ยแล้วงอนกันอะไร
เออแบบ
ไม่ว่ามันก็อย่างที่บอกมันก็เริ่มจากมันคือความแบบเรียลของเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยที่เราเป็นกันแบบนี้แล้วมี่ว่ามันก็อาจจะไปโดนหลายๆคนที่ก็คือคู่คนอื่นเขาก็เป็นกันแบบนี้แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้หยิบยกมาพูดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกดีใจทุกครั้งเลยที่ไปไหนแล้วคนก็จะแบบ
เนาะ
ดูแล้วทำให้เราแบบขอบคุณที่สร้างให้เรามีรอยยิ้มเสียงหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบอย่างที่บางคนแบบเครียดมาจากที่ทำงานหรือบางทีเราไปเจออะไรมาแล้วเขาบอกว่าเขากลับมาดูรายการเราแล้วเขาแบบยิ้มหัวเราะเพราะอีสองตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็รู้สึกว่าแบบโอเคมันก็ทำให้ ชีวิตคนอื่นมีความสุขแบบในช่วงเวลาสั้นๆก็มีความสุข
พี่มี่คนชวนดื่มเยอะไหมครับ
เยอะมาก
<laughs> บอกไปเลยว่าทุกที่
เออ
ทุกที่
คือแบบ
พี่มี่เป็นไอดอลทุกที่
แล้วแบบไม่ใช่ว่าไม่อยาก
พี่รู้ตัวยังไงว่าตัวเองทำถึงอ่ะ
แล้วบางทีมันกดดันที่คนชวนเราไปแล้วแบบบางทีฉันไม่ได้อยากจะแบบโอ้มาเต็ม
เออ
คนก็จะแบบเอามารอพี่เอมี่รอละรอแล้วแบบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนชวนค่อนข้างที่จะเยอะแล้วบางทีเราก็แบบว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ ดื่มทุกวันหรือฉันไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะ
เออ
<laughs> อะไรเงี้ยคนก็จะแบบอยากแบบไปสนุกด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราไปด้วยเราก็แบบโอเคสนุก
ขอถามถึง
อย่างพี่ซีเองง่ายๆไหมคะคนแซวเยอะไหมคะเรื่องการกินการดื่ม
ทุกที่เหมือนกัน คือ
ง่ายๆอยู่ดี
ตั้งแต่ภรรยาผมออกคลิปเป็นไวรัลนะ
ค่ะ
เวลาผมไปสั่งอะไรคือไม่มีสักร้านผมกล้าพูดได้เลยนะ
มีเหรอ
ไม่มีสักร้านที่จะเดินมาแล้วจะไม่ยิ้มใส่ผมว่าพี่ซีไข่ดาวนี่ไม่สุกแล้วก็ขอบต้องกรอบใช่ไหมคะอะไรเงี้ยคือไม่มีใครที่จะไม่อำผมเลยนะสักร้านเดียวทุกร้านอำผมหมด ผมเดินไปวันนี้เอากะเพราไม่หนังใช่ไหมคะเดี๋ยวจัดการให้ค่ะอะไรคือจะต้องมีลูกนี้ตลอดอะไรเงี้ยแต่ผม
ก็ต้องมี
happy นะ
การแซว
ใช่คือแต่ผม happy นะผมรู้สึกว่า คือเราก็คนธรรมดาแต่เพียงแต่ว่าเราเป็นแค่เป็นนักแสดงเป็นศิลปินแค่นั้นเองแต่ว่าทุกคนก็สามารถ มาหยอกล้อเราได้อะไรเงี้ยผมว่าผมก็ดีใจอะไรเงี้ยครับ
ไม่งอนไม่โกรธ
ไม่โกรธผมโกรธเมียผมแต่ผมไม่โกรธคนอื่น
ไม่โกรธ
นี่ว่าน่ารักดีออก
น่ารักน่ารักไหมผมหยอกนะจริงๆไม่โกรธเลยมันก็เป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงครับ
เนาะเขาติดตามเราเนาะ ใช่
ครับ
ครับ
แอบ
ค่ะ
ที่ผ่านมาที่ไปเห็นว่าติดจมติดใจกันมากกับการที่ได้ร้อยดื่ม
อ๋อ150จ้ะ
เออ150ขอโทษ
อย่ามาลดดื่มเขานะ
เคปิดก็เราไม่ได้ไปไง
อย่ามา ไอ้
โอ้โหเพื่อนเธอเนี่ยไปกันเยอะแยะเลยนะ
เราพลาดไงเราพลาดไง
พลาดมาก
พลาดมาก
เป็นยังไงพี่มีเห็นว่าติดอกติดใจ
โอ้เดือดครับเดือดวันนั้นเดือดจริงๆสนุกมาก
ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจมากแล้วไม่ได้150ดื่มจากภรรยาผมนะผมบอกไว้ก่อน
เออ
เราได้มีประกาศกร้าวไว้แล้วคือต้องยกความดีความชอบให้กับผู้บริหารคุณต้นหอมศกุนตลานะพวกเขาเก่งมากจริงๆใช่คือเราตั้งใจจะไปถ่ายรายการอยู่แล้วแต่เราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าคือพี่หอมมันก็เก่งมากจริงๆอ่ะเขาก็ประกาศออกไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าพอวันจริงแล้วจะมีคนมาประมูลเราจริงๆมันก็ผมว่า
ที่เขาเปิดทางให้เรา
กลัวไหมกลัวจะไม่มีคนประมูลไหม
ไม่ได้กลัวคือจะไม่ประมูลก็ไม่ไหลไม่วะ
กลัวก่อนเดินลงมา
เหรอ
จะมีใครแบบอะไรยังไงแบบให้มี่เป็นหน้าม้าหน่อย
แต่พี่ซีรู้ก่อนหน้านี้ป่ะว่าพี่ซีเป็นตัวเปิด
เดี๋ยวนะ อันเนี้ยแต่งเรื่องอีกแล้ว
มึงพูดมึงพูด
เนี่ยเห็นไหมตอนแรกเรียกอันนี้พูดมึงพูดมึงพูด เราก็พูดเล่นว่าจะมีคนประมูลหรือเปล่า
แล้วพูดไหมพูดไง
กูพูดอ่ะโอเค จะเอาแล้วหนาเนี่ย
เออ เออได้ได้
นี่ก็แบบเปิดให้แบบโอเค20 ดื่มแล้วก็กลัวคนอื่นแบบกลัวเราแบบเหมือนกลัวจบที่เรา
20 ดื่ม แหม หัวเนี่ยก็คือคิดว่าอย่างน้อยสัก50ก็ยังดีอัน
เออ
ไม่ฉันคำนวณแล้วคำนวณแล้วพอแล้ว
นี้พอเขาแซงไป พ อ20พอเขาไป100แล้วปุ๊บเอาเลยมึงเอาเลยเอาเลยอย่างเงี้ย
เออ
ขายหน้าเขาไหม
แต่พี่มีเก่งนะจดจำคำพูดของพี่ซีได้อ่ะ
ไม่ ฮะ ได้สิเพราะถ้าเขาจะย้อนกลับมากัดเราไง
เออ
แต่ 30,000 ในวันนั้นผมไม่ได้เอากลับบ้านนะ
อ่ะยังไง
เออ
ผมต้องเอา 30,000 นั้นไปจ่ายโต๊ะเมียเพราะว่าผู้ชายเต็มโต๊ะเมียเลย
เพราะว่าเมียเล็กอีกคนหนึ่ง
เมียเรียกหลายคนเลย
เรียกทุกคน ยกเว้นผัว
ไม่กลัวน้องๆเขาแบบเขาจะได้มีกำลังใจอะไรอย่างนี้ไง
อ๋อเออเห็นไหม
น้องๆเขากำลังใจดีอยู่แล้วคนไม่มีกำลังใจคือผัวคุณ
<laughs>
แต่ก็สนุกครับจอยดีสนุกดี
เขามีทับทามไปอีกไหมครับ
อยากไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ไว้ ต้องบอกพี่ซีสิเออต้องบอกพี่ซีสิพี่ซีเขาโดน
อ๋อ
ผม
อ๋ออยากไปอีกไหมคะ
หมายถึงว่าไปขึ้นเวทีเหรอครับ
เออ
โอ้ย
ไปเรียกแกไปเรียก
ผมถ้าไปสนุกกับพวกพี่หอมอะไรเงี้ยโอเคไปได้แต่ว่าก็คงไม่ได้ให้โหมีน้องๆหล่อๆเก่งๆเยอะอะไรเงี้ยก็ให้เขาขึ้นไปเถอะผมไป entertain สนุกสนานได้
เออโดยที่ไม่มีพี่ซีขึ้น
เขาไปอยู่แล
แล้ว
้ว
ไม่
เขานัดกันแล้วเหรอที่พัทยาที่จะเปิดอ่ะ
เขาไม่ต้องนั้น วันนั้นเนี่ยผมจะกลับตั้งแต่เที่ยงคืน
นัดกับเฟิร์นแล้วนัดกับเฟิร์น
วันนั้นเนี่ยผมจะกลับตั้งแต่เที่ยงคืนคุณก็ติดใจแล้วกลับตี 3นะวันนั้นน่ะ
ว้ายดูเอาไปอยู่ถึง
จริงๆ
ดูไม่น่ามาถึงเช้า
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนมา
นั่น
อ๋อ
แล้วเพราะว่าเพื่อนทุกคนก็แบบไม่เคยไปกันอะไรเงี้ยแล้วถ้าเรากลับก่อนมันก็น่าเกลียดเข้าใจว่าเรา
แหละ
เออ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 
เชิญเพื่อนมาออกรายการเราอะไรต่อมีอะไรเราก็ต้องอยู่จนจบ
ดีแล
มันเป็นมารยาทพี่ซี
้วดีแล้ว เรามีความสุขเราก็ดีใจด้วยดีแล้วลูก
โอเคแอมขออนุญาตอีกหนึ่งเรื่องค่ะพี่เป็นหลายคนสนใจเรื่องดราม่าพี่ซี
ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะอยากอธิบาย
อ๋อเชิญค่ะ
อะไรบางอย่างไหม
ไม่หรอกครับผมว่าทุกคนวันนี้ก็ได้เห็นกันหมดแล้วจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยากจะไปขุดคุยอะไรให้มันเสียเวลามากมายอะไรเงี้ยคือผมอะแค่รู้สึกว่า คือผมความหมายของผมคือไม่ใช่ว่า ผมจะต้องแบบให้ชาวต่างชาติเข้ามาชมบ้านเราอะไรตลอดเวลาไม่ใช่ทุกอย่างมันก็ผมว่าในทุกประเทศอะครับมีทั้ง part ที่ดีและไม่ดีอยู่เสมอ เป็นเรื่องปกติเรารับได้เราเข้าใจได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่มันมีขึ้นชื่อว่าเป็นคำว่า commercial ครับ อะไรก็ตามที่มีการทำสื่อโฆษณาเพื่อผลประโยชน์ ทางด้านพาณิชย์หรืออะไรก็ตามอ่ะ มันมีวิธีการ creativity ที่มันไม่จำเป็นต้อง ไปเหยียบไปกดเพื่อให้สินค้าของเราขายได้
ค่ะ
นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ
และผมรู้สึกว่า โฆษณาที่ดีอะครับ มันไม่จำเป็นต้องใช้ วิธีคิดอะไรให้มันซับซ้อนว่าจริงๆสื่อโฆษณาตัวนี้ต้องการเล่าแบบ surreal ต้องการนำเสนออะไรคิดให้มันปวดหัวผมว่าโฆษณาที่ดีมันมีเวลาแค่ประมาณ5วินาที10วินาทีมันเข้าใจได้แล้วเพราะเรากำลัง สื่อถึง emotional ของคน เพราะฉะนั้นแต่โฆษณาตัวนี้มันทำสำหรับผม
อืม
ผมไม่ได้พูดแทนใครผมพูดจากความรู้สึกของผมว่า ผมรักประเทศไทย ผมไม่ใช่โลกสวย ใครผมว่าเราเป็น ประเทศแรกๆที่ไม่ใช่ประเทศแรกๆอาจจะเป็นเผื่อๆจะเป็นประเทศเดียวด้วยซ้ำว่า ไม่ว่าคุณจะมีผิวสีอะไรอะ ไม่ว่าคุณจะพูดภาษาอะไรก็ตาม ประเทศไทยเรายินดีต้อนรับเสมอ เราให้เกียรติคนอื่นเสมอ ฉะนั้น ประเทศไทยผมว่าเป็น tier แรกๆที่จะ มียอดซื้อ iPhone นะครับอันดับ tier แรก
ไปบอกชื่อเขาเลย
ๆก็ไม่เป็นไรก็ตัดทิ้งแล้วกันครับอย่าให้ผมโดนฟ้องแล้วกันนะ
โทรศัพท์ก็ได้พี่ซีโทรศัพท์
โทรศัพท์ยี่ห้อนี้แล้วกัน แล้วผมรู้สึก แปลกใจว่าคือมัน
อึดอัดจังเลย
พี่วีเก็บอาการอยู่แล้ว
อึดอัดจังเลย
คืออันเนี้ยมันไม่ใช่ TVC นึกออกไหม
เข้าใจ
มันเป็น short film ที่
ใช่ใช่ใช่
มันมีงบประมาณสูงมากผมตั้งคำถามว่าไม่มีใครในบอร์ดบริหารเลยเหรอ
ครับ
ที่จะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะมันออกแนวแบบรู้สึกว่าด้อยค่านิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่า anyway เมียสะกิดนิดนึงแล้วล่ะผมรู้สึกว่ามันจบไปแล้ว
เออ
ผมก็แค่บอกในมุมของผม
ถือว่าได้บอกมือ
ผมก็ได้บอกความรู้สึกของตัวเองไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครไม่รู้สึกไม่ว่ากันครับเป็นสิทธิ์ของคุณแต่ผมมารู้สึกก็เท่านั้นเองผมก็เลยพูดด้วยอารมณ์ตอนนั้นไป
ครับ
ช่วงนี้มีรายการด้วยเนาะ
มัน
แล้วตอนนั้นที่พี่ซีเห็นนะที่พี่ซีดูพี่ซีรู้สึกว่ามันมีความ ของขึ้นนิดนึงไหมครับพี่สำหรับตัวพี่ซีเอง
ไม่นิดแหละครับถ้าผมจะเคลี้ยงทิ้งอะครับผมว่ามัน
เออก็คือฟาดแบบแรงเลยใช่ไหมที่แต่การที่โพสต์อ่ะ
อย่างที่ผมบอกครับว่าผมจะไม่ติดเลยถ้ามันเป็น fiction ในเรื่องของหนัง
ครับ
Hangover เข้าใจได้
อืม
จะ surreal ยังไงผมไม่ว่าแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณขึ้นชื่อว่ามันเป็นโฆษณาเพื่อพาณิชย์เอาพูดตรงๆเพื่อหาผลประโยชน์
ครับ
มันไม่มีความจำเป็นจะต้องไปกดใครให้ดูไม่ดีเพื่อให้มาซื้อสินค้า แต่ทุกอย่างมันก็จบไปแล้วผมว่าเขาก็ออกมาขอโทษแล้วก็เท่านั้นเอง
แต่กระแส
ผมแค่แสดงจุดยืนของผมแค่นั้น
แต่คนก็บอกว่าตบมือชื่นชมในการสิ่งที่เราออกมาแชร์ในสิ่งที่เราคิด
ครับ
แสดงความคิดเห็นรู้สึกยังไงบ้างคะพี่ซีเพราะว่าคนหลายคนก็เห็นด้วยกับพี่ซีถ้าพูดจริงๆแล้ว
ก็ขอบคุณครับผมว่า อย่างที่ผมเรียนไปว่ามันเป็นประเทศของเรามันเป็นบ้านเราจริงๆ ถ้าเราไม่ปกป้องประเทศเราก็ไม่รู้จะให้ใครมาปกป้องแทน วันนี้มันซาบซึ้งมาก ชาวต่างชาติหลายท่านที่มาใช้ชีวิตในประเทศไทยเขาเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเรา เพราะประสบการณ์ที่เขาเจอในบ้านเรานั้นมันมีแต่สิ่งดีๆมากๆนึกออกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นเจ้าเราอยู่บนผืนแผ่นดินไทยเราพูดภาษาไทยถ้าเราไม่ปกป้องประเทศเราก็ไม่รู้จะให้ใครปกป้อง ผมก็แค่แสดงจุดยืนในพื้นที่ของผมเท่านั้นเอง
ครับตอนนี้จิตใจสงบแล้วเพราะเขาออกมาขอโทษแล้ว
อ๋อสงบตั้งนานแล้วครับจริงๆ
แต่พี่ก่อนเราดูแบบเป็นการปลอบเป็นการปลอบ
อะไรนะ ไม่หรอกเพราะมี่เองมี่อ่านมี่ก็
<laughs> เพราะพยายาม
ไม่ชอบเหมือนกันไม่ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็เราก็อยากแบบพี่ซีเขาก็แบบ
เออ
ช่วงนี้เขาก็มีรายการแบบ
รายการใช่
โอละหนอเราก็จะแบบเห็นมุมมองของต่างชาติที่เขามองประเทศไทยเราแล้วช่วงนี้เราก็ค่อนข้างที่จะอินกับตรงนี้ด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยประเทศไทยเป็นอะไรที่แบบน่าภูมิใจมากแล้วมันกำลังดีเนาะแบบ
ใช่ ใช่
ต่างชาติกำลังแบบอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้มันก็ทำให้เราสะดุดไปแล้วเราก็ดูแล้วเราก็ไม่ชอบ
อืม
คือเรากำลังทำงานร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ที่พยายามจะทำให้มันเป็น Amazing Thailand ที่อยากให้ชาวต่างชาตินะครับมาเที่ยวประเทศไทยว่าเฮ้ยประเทศไทยของเรามีดีจริงๆอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นในรายการเนี่ยมันจะเป็นการนำเสนอของความรู้สึกของชาวต่างชาติที่มาใช้ชีวิตในประเทศไทยแล้วร้องเพลงไทยได้ชัดมากพูดภาษาไทยได้ชัดมากเขาเนี่ยภาคภูมิใจมากงั้นเรากำลังทำสิ่งนี้เพื่อให้ ในแต่ละประเทศทั้งประเทศของเราในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีชาวต่างชาติเขาไปเที่ยวเพื่อให้เสริมรายได้ให้กับคนไทยด้วยกัน
อืม อืม
พอมันมีอะไรบางอย่างมาสะดุดที่
อืม
คนบางคนที่เขาไม่รู้จักเราอะครับเราเห็นโฆษณาตัวนี้แล้วเขาไม่ได้รู้ว่าเราเป็นอย่างไร การเดินทางจากตะวันตกหรือว่ามันใช้เวลามันหลายชั่วโมงกว่าจะเดินทางมาประเทศไทยถ้าเขาเห็นแล้วเขาไม่รู้จริงๆแล้วเขาคิดว่าประเทศไทยเราต้องวุ่นวายแบบนี้สกปรกแบบนี้แออัดแบบนี้ แล้วจะมาทำไมแค่นั้นเองครับ
ครับขออีกสักหนึ่งเรื่องขำๆเป็นเรื่องขำเลยพี่เท่งผู้มาตลอดกาลผู้มาก่อนกาลเห็นหรือยังภาพปืนยิง
จ้ะ
โอลิมปิก
อะไรวะอ๋อ
เป็นมีมเขาบอกว่าเราอยากทำตามเขาไหม เห็นหรือยัง
คืออะไรอ่ะ
พี่แท่ง
พี่เป็นแบบผู้มาก่อนการมาก่อนโอลิมปิกอีก
ทำโอลิมปิกโอลิมปิก
นี่เขาบอกว่าพี่ซีต้องทำแล้ว
นี่
ขออนุญาตติดฟิล์มกันสิ
อ๋อ
เออ
อ๋อที่อยู่ในรายการชิงร้อยตอนนั้นอ๋อ
เออ ใช่เราจะทำตามเขาไหมครับเขาบอกว่าเขาถามเลยเพราะว่าเรา
เขาพูดพี่เท่งเขาพูดเหรอ
ไม่ใช่เขามีคนฝากเวิร์กพอยต์ฝากมาบอกว่าอยากจะ
อ่า
อ๋อ
ทำไหมครับสำหรับคุณซีพิธีกร
ไม่เป็นไรครับปล่อยเถอะครับ
<laughs>
ช่วงนี้ดังในมีมเยอะเหลือเกิน
เออ มันมีหลายมีมเยอะเหลือเกินใช่ไหม
อาจ จะพักผ่อนบ้างฮะช่วงนี้พักผ่อนบ้างพักผ่อนใช่
เออ ขอทำเป็นอย่างอื่นคอนเทนต์อย่างอื่นดีกว่าเนาะ
ใช่
แต่รู้สึกอย่างไรบ้างที่พี่เท่งเขามาก่อนการก่อนโอลิมปิกอีกพี่
เขาเป็นคนที่ผู้มาก่อนการตลอดเวลาอยู่แล้ว
เวลาอยู่แล้ว
ฮะเรื่องเขาเป็นผู้มาก่อนการเราภาคภูมิใจในตัวพี่ชายเราอยู่แล้ว
ตอนนี้พี่ชาย
ฮะ
เพราะมีคนแชร์เขาเยอะมากเออ
พี่ซีกับพี่มี่จะทำตามเปล่าไปคิดคอนเทนต์
ปล่อยเขาเถอะครับ
เออ
ปล่อยเขาเถอะ
แต่จะไปชื่นชมเขาไหมครับพอรู้ทราบข่าวแล้วเออ
ชื่นชมชื่นชมฮะชื่นชมฮะเดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวหนังเขากำลังมา
เผื่อพี่ซีอาจจะใจอ่อน
หลวงพี่เท่งกำลัง return มานะรอด้วยรอด้วยฮะเดี๋ยวรอติดตามด้วย
เออแต่พี่ซีจะไม่ทำแน่นอนหรือว่าจะใจอ่อนเดี๋ยวดูก่อน
ปล่อยเขาเลยครับผมทำเนี่ยอย่าเลยฮะ
<laughs> โอเคผมไม่อยากมีเพิ่ม
ฮะ